เบรกสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้เราเบรกที่ 2 เมื่อกี้เราพูดคุยถึง Bride to be Wedding Planner มาแบบเต็มๆเลยนะว่าแบบเอ้ยเข้ามาทำงาน Wedding Planner ได้ยังไง เพราะ
อืม
คุณเหมือนคุณแม่เป็นไอดอลเนอะ
อืม
ได้เห็นแล้วก็ได้ซึมซับมาจากคุณแม่ก็เลยมาทำต่อใช่ไหมแล้วก็เอาสิ่งที่เรียนมารวมๆกัน
ค่ะ
คือพอทำ Wedding Planner มาสัก 3 ปี มันช่วยได้จริงๆไหมทุกอย่างที่เรียนมา
ใส่เขียนสคริปต์เองทุกงานแต่งงานเออเวลา
อ๋อเหรอเหรอเหรอเอ้ยได้ความเป็นดีเจพิธีกรเรียบเรียงทุกอย่าง
ทุกอย่างเอามาใช้หมดเลยเอามาปั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อ่าอ่า
wedding planner มันก็ต้องมีทั้งในส่วนของดีไซน์ที่ใส่ดูเองแล้วก็ใส่ดูเรื่องของ sequence ของงานที่ใส่ดูเอง
อืม
แล้วก็แต่ละงานก็ sequence มันอาจจะมีความ pattern อยู่งานนี้พิธีกรเป็นผู้หญิงงานนี้พิธีกรเป็น professional มันควรจะต้องมีบทพูดยังไงแล้วก็เอาไอ้สิ่งที่เขาเคยเขียนจำได้ไหม quiz แรกอะมาปั้นอยู่ในสคริปต์
อืม
ให้มันเป็นสคริปต์ของงานเขา
เออ อืม
อย่างบางงานเซว่าพิธีกรอาชีพทำให้งานเอาอยู่อะ
อ่า
นึกออกไหมมันไม่ได้เป็นแบบ เหมือนต้องดูอะเซจะถามก่อนทุกครั้งว่าเพื่อนที่พูดอะ พูดเก่งแค่ไหนเพื่อนเคยทำพิธีกรงานแต่งงานคนอื่นไหมหรือว่าเฮ้ยเพื่อนพูดเก่งมากบางงานอะเพื่อนไม่เคยทำพิธีกรเลยแต่แบบเฮ้ยพูดเก่งมากอะคือไปหาเพื่อนแบบนี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือบางทีทุกอย่างมันไม่ต้องพิธีการมากนะ
ไม่จำเป็นค่ะ
เออมันอาจจะแบบ
เป็นเสน่ห์ของงาน
ใช่เรารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของงานเหมือนกันมันก็คนละแบบเนอะแล้วแต่ทางเลือกของแต่ละคนเนอะ
อืม ใช่
ว่าแบบคุณอยากจะได้งานที่มันเอาอยู่หรืออยากจะได้งานที่มันรั่วๆแต่ว่ามันสนุก
ใช่บางคนอยากได้งานซึ้งๆ บางคนอยากได้งานเน้นสนุกเลย บางคนก็แบบ
อืม
ก็แล้วแต่เน้นอาหารอร่อยคือแล้วแต่คู่นั้นๆจริงๆ เราก็มีหน้าที่ เสกให้มันเกิดขึ้น
บางคนบอกไม่ต้อง presentation อะไรเยอะไม่ต้องพิธีการเยอะปาร์ตี้อย่างเดียว
เออ เออบางคนไม่มีเลยนะ presentation ไม่เอาไม่กล้าถ่ายเขิน pre-wedding ก็ไม่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือมันหลากหลายจริงๆค่ะ
เออ
เราต้องจับโจทย์นั้นให้ถูกว่าเขาอยากได้อะไรจริงๆ
อืม อืม ผ่านมา3ปีแล้วคิดว่าในอนาคตอันใกล้และอันไกลเนี่ยเราจะทำอะไรต่อทั้งเรื่อง
อืม
Wedding Planner ด้วยทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวของทรายด้วย
เออถ้าพูดในมุมส่วนตัวปีนี้ก็ตั้ง <laughs> ปียังปีนี้ก็ตั้งใจจะดูเรื่องปริญญาเอกให้เรียบร้อยจะทำปริญญาเอกเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวด้วยคือมันก็เป็นอะไรที่เชื่อมโยงกันอะ
แต่งงาน อ่า
แล้วก็คงทำให้ wedding planner ก็คงยังทำอยู่ค่ะ ดีเจก็ยังทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ชอบเนาะมันอาจจะดูเป็นอาชีพที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ว่ามัน
อืม
มันเป็นตัวตนของเราอะไซก็รู้สึกว่าไซยังทำทุกอย่างควบคู่กันไปแบบนี้แหละแต่ว่าอาจจะอย่าง
อืม
planner ถามว่าจะต่อยอดไหมก็ในอนาคตก็อาจจะมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำเพิ่มเหมือนกันก็คงเกี่ยวข้องกับสายนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเกี่ยวข้องกับสาย wedding planner แต่อาจจะแตกลายออกไป
ใช่ ใช่ ค่ะ
อาจจะแบบครบถ้วนมากขึ้นครบสูตรมากขึ้นอย่างเงี้ยเหรออะไรอย่างนั้นใช่ไหมก็ยังถือว่ายังสนุกกับทุกๆงานอยู่อะเนอะ
ก็มองอยู่ใช่ ค่ะ
สมมุติว่าคนที่ดูรายการสิงห์ไอดอลของเราอยู่แล้วแบบเฮ้ยกำลังจะแต่งงานพอดีเลยอะติดต่อพี่ซายหน่อยดีกว่าให้พี่ซายมา plan ให้หน่อย
ค่ะ
อย่างเงี้ย เรามี reference ให้เขาดูไหมว่าแบบเฮ้ย คุณอยากลองดูงานเราว่าใช่สไตล์คุณหรือเปล่าลองเข้าไปดูที่ไหนอะไรยังไง
เข้าไปดูได้ที่ ถ้าใน Instagram นะคะจะมี
อืม
hashtag เขียนตรงตัวเลยค่ะ bride to be wedding planner ติดกัน
อืม
แล้วก็ ดูใน Facebook ก็ได้ค่ะใช้ bride to be Bangkok เหมือนกัน
Bride to be Bangkok
หรือว่าจะอีเมลมาก็ได้ค่ะนะคะที่ bridetobebangkok@gmail.com ค่ะเขียนติดกันหมดเลยค่ะ
อืม อืมโอเคผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูรายการนี้เนี่ย ต้องการแรงบันดาลใจมีความฝันอย่างทรายนี่ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่โชคดีมากอยากทำอะไรที่ชื่นชอบและได้ทำ แต่ถ้าไม่ลงมือทำตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ทำนะ
ถูก คือใจว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฝันและคิดนะพอจังหวะมันมาแล้วคว้ามันไหวอะถ้าวันนั้นใจรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอกไม่กล้าทำเฮ้ยไม่เคยทำเลยอะทำไม่ได้ชัวร์เลยไม่เอาค่ะไม่ทำถ้าปฏิเสธโอกาสนั้นไปก็ไม่ได้มานั่งคุยอยู่ในวันนี้การเดินของแต่ละอาชีพมันไม่ราบรื่นหรอกค่ะมันไม่มีใครที่แบบทำงานทุกวันแล้วฉัน
เออ อืม เออ
happy ทุกวันแต่ว่าอดทนน่ะแล้วก็ตั้งใจทำมันแล้วก็มีจรรยาบรรณในอาชีพนั้นๆน่ะ
อืม อืม
ตราบใดที่เรามั่นใจว่าเราทำเต็มที่แล้วเราทำในสิ่งที่ถูกต้องอ่ะแสดงว่ามันก็จะผ่านพ้นไปได้
ครับผมวันนี้ขอบคุณทรายมากเลยนะสำหรับแรงบันดาลใจดีๆนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ หวังว่าคงมีประโยชน์ขอบคุณค่ะ
ครับผมดีใจที่ได้พูดคุยกัน
จริง
นะครับผมขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
และขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นด้วยครับสำหรับแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ร้านกาแฟตรงนี้ที่เรานั่งกันอยู่แล้วก็ได้ดื่มกาแฟอร่อยๆนะครับ
อร่อยมาก ค่ะ
Somewhere Someone นะครับผมสัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมกลับมาพบเจอกันกับสิงห์ไอดอลนะครับแล้วก็แขกรับเชิญท่านต่อไปทางช่อง DTC Route Travel นะครับวันนี้โจ๊กแล้วก็ทรายเนี่ยคงต้องลากันก่อนแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คติสิงห์ไอดอลวันนี้สอนให้รู้ว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องยึดติดกับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะขีดความสามารถของมนุษย์นั้นมีไม่จำกัดครับ
สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
Okay, now ladies, if you know you bad, don't need no man, got your own bands, put up your hand. You a top knot, let me holler. Bend over, touch your toe, whip it out, show me you bank roll. Slang me out, hit the bro, we.